จะเห็นก็ขายจะบอกว่าไก่ว่าเป็ด
แต่ห่วงเขาดิ
ส่วนมากเห็นปีครับ
มาเด้อพี่น้อง มากิน
ฮึกเงา
ก้อยเป็ดจำแซ่บกัน อันนี้ก็ต้มเป็ด
เอา
อันนี้ก็ดามลามเป็ด
สบายดี
อืม
สวัสดีสวัสดีอู้จวดจวดจวด
อันนี้ก็ต้มเป็ด
อืม
อันนี้ก็น้ำมักตูม
อืมบอกคือเป็นไง
เออ
อ๋อของแถวเด้อ
น้ำมักตูมตัวนี้นี่
น้ำมักตูต้มมาสามมือแล้ว
โอ้ยมีแต่แบบแซ่บๆนั่นน่ะนี่
เห็นบ่วะคือเหมือนยังไงล่ะ
เอา
โอ้แห้งมึงเกือบปุดทางบักทีเบิดเบิกเบิด
นี่อื้อหือ
มาที่
อืมเอารถเลยเจ้าให้เจ้าเอารถเด้อบ่มีเด้อพี่นี่
โอ้ยทำหาหมกพริกเบิดบ่ยัง
บ่อย่าได้ว่าพริกมันยังยากอย่าพริกมันยังยาก
พริกเงาทำ
อุ้ยกอดเป็ดลามเป็ด
อืมพริกเงา
นี่นี่นี่แม่
แล้วซื้อจะซื้อมาจากใครเด้อจะจะไว้ถุงด้วย
อืม แล้วคอยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
โอ้
โอ้ยบอกจะมาหลอกขายเจ้าน่ะ
ย
อืม
เอาไปนี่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 ตัวนี่
โอ้แซ่บ
โอ้ยขายตัวตอนได้กับบ่
อ๋อเอามาจนบ่มีเพราะท่านน่ะ
เออ
พี่ดึกพี่เหลือหน่อยเนาะ
ก็หาก็หาก็หาก็ขนออกมาข้างนอกเบิด
เอามาจนเบิด
เขาจะห้ามบริเกณฑ์
ลามแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยแซ่บ
เบิ่งมากินมันดูมา
บ่ช่วงเฮากินเบียร์บ่กินเบียร์บ่ได้ทั้งซี่น่ะง่ายบ้าน
บ่าวเปาอ่าคนเดิมคนเก่าเนาะ
ง่ายบ้านก็บ่ได้กินหั่นน่ะ
แม่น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  นี่นี่
ถึกเรียกก็บ่ได้กินทั้งซี่น่ะ
บ่าวเปา คนเดิมคนเก่า
ไอ้
แม่นบ่
อื้อหือ
แม่
แม่นบ่เสียไอ้ไงบ่
บ่ฮู้บ่อย่างเงี้ย
แม่เราบ่ยินเลยเนี่ย
อย่างงี้ไหน
ครับ
โน
อืม
อืม
มันก็บังเอิญเนาะสักทีเนาะมันก็โชคดีเอ้ย
อืม
ฮะ ขึ้นลังอะไรตัว มื้อเนี่ยมื้อนี้กินกินเลย
ฮะ
ขนาดวันเกิดก็ยังจัดจอดดังได้
อืมนอนลัง
แม่นบ่
ครึ่งนะ
กินข้าวครับพี่
ยกให้หน่อยดิ
ครับกินข้าวก่อน
ยกไปหน่อยนะ
กินข้าวเสร็จก่อน
ยกยังทอง
โทษครับ
ใช่ข้าวผัด
นี่
เฮ้ย
อร่อยอยู่ปัญหาเขาขายหาร้อย
ซื้อห้องไหน
กินกันจังทำอะไรกิน
เอามา
ลาบเป็ด
น้ำตก
น้ำตกเป็ด
กินข้าวเสร็จก่อน
ขายได้ดีไว้หาร้อย
อือหือ
เนาะ ตัวห้องไป
ขายยังทองขายยัง
คนละทาน
ไปหาค่าสิบบาท
ขายหาที่บัตรขายดีเออ
โอ้ยเจ้าของขายหาสิบเออยี่สิบบาทเอง
ตกเด็กศูนย์ไปตัวหนึ่ง
อืมแซ่บ
มาไม่ใช่ห้าสิบบาท
เอ้า
อืม
เออสี่สิบบ่ห้าสิบ
ครับโอโอ
บอกก็ซื้อมาเอาท่านเลยซื้อมาพันหาแต่ว่ามันคงกินแดงบ่พันเจ็ดเลย
ห้องคอยแท้เลยห้องแปลงห้องแปลงให้ชุ่มที่ฟรีเลย
คนกินแล้วมา
จุดตั้งแค่รู้ผมว่าเกิดนะ
เอาโทรทัศน์ได้ไปยัง
เออลูกตายแล้วแป้งเบิดเจ็ดไปหรอกมาก
ตายมัน
ไม่เอาไม่เอามา
ฮะ
ยังก็
คนกินแล้วมา
แมนมาซื้อมาพันเจ็ด
บ่ของกินแดงอยู่ไทยมันก็
ชื่อของใครวะ
ของเขาภาษีเด้มันก็ดีกว่าบ้านเฮาเด้อยู่บ้านเฮาหัน
ไม่ชื่อมือสองบ่
อืมของร้าน
ไอ้เขียวไม่ใช่ป่ะ
แปง
น้ำก็เบื่อเห็นตัวเมียจะมากินน้ำกัน
ของงานของงาน
เอาสิ
ตักเมื่อเดียว
ของงานนะ
ว่าตอนจะเรื่องน่ะแข่งแต่ตอนเดียว
นี่ยากเลยอ่ะ
อย่าสอนเพิ่นน่ะห้อง
แม่น
อย่าอย่าให้อันนี้ถ้าไปสู้เพิ่นน่ะซ่องพะโยมน่ะมีอะไรต่างไหม
เอาพี่น้องเอ้ยโยนหนับหมกตุ่มกัน
ใช่
น่าว
ทองนั่นคืออ้วนเลยเนาะ
เจ็ดหัวเจ็ดหัว
น่าวถ้าไปสู้เพิ่นน่ะเนี่ยช่วงนี้ท่องพะโยม
อืม
ไปถามมาดิ
ฮะ
ไปถามเอา
ท่องโยมอะไรนะ
บ่
ยังมียังมีอีกบ่
ทองแล้วออกขึ้นปกติ
มื้อหน้ากินโมแบะมื้อหน้า
ฮะ
กินโมแบะ
อยู่ใช่แบบ
นี่แล้ว
เอามาที่
ต้มมา
เกณฑ์
เขาจะว่าเขาจะมืออึดบ่นี่เอวอยู่ไทย
มีเอือนนะมาสั่งเขา
ทางไอ้เฟสบ่ต้องสั่งมาแต่พ้นท้อง
สั่งไม่ต้องท้องผมตาย
คุณท่องบ่
ไก่มันก็ยังสั่งมาแหละพ้นท้อง
ท่องมันห้าวบ่แบบมันห้าวบ่
อืมเดี๋ยวนะ
เออเอามาลูก
ไก่มันยังสั่งมาแล้วเลย
เนี่ยเอาเพียมันนั่นเลย
น้ำแข็งเหรอ
สั่งมาแต่พ้นท้อง
ไม่ยัง
ไก่
บ่เฮ้ยชูโอ้ยแบบเขาเลย
บอกก็กินแม่ตอนนั้นเจ็บคอ
มีคนกัดเดี๋ยว
เมื่อกี้มาถึกชูเลยล่ะ
อืม
ออกผู้สาวตัวหวังเลย
ว่าจะพึ่งโทษรับนะย่ำกิน
ผู้สาว
เอ้ นี่นี่
เดี๋ยวเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เขียว
เดี๋ยวถึง
ไหนเมื่อทั้งหมด
หวยคน ไอ้เกียวอยู่นี่ มีไอ้เกียวตัวมาอีก
โอ้ครับแกมเยอะแยะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แล้ววันที่
เดี๋ยว
ว่าเมียคนเราเคยโทรไปหาไอ้เขียวเลยจะเราจะโทรไปหาไปดอก เห็นโทรไปหาไอ้เขียวตัวหนึ่งเราจะโทรหาไผเราดื่มโอ้โทรหาไอ้เรา
เราไปต้องหา
เราไปโทรหาไอ้เขียวเมียคน
เออได้พอ ได้พอเมื่อได้พอเมื่อ อืมบอกภาษาใส่กุยเนาะมันยัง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 เล็กหน่อยนะ
อ้าวเขียวใช่ปะ
ว่ามันผิดนี่แต่ที่มันติดออกมา
ไม่เอา โอ้
โอ้เหลือเสือจับได้ยังไงวะ
โอ้
เป็นอะไรเนี่ย
โบเห็นนะถามมาละ
โอ้
รู้บ่
อืม
ใช่หลาแล้ว
ที่กับว่ามันโบเห็นแล้วผมไม่ถามหาหรอก
พอได้เด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เด้อ
เอาจะแกะไปนะ
พอได้พอได้พอได้ไว
โอ้ยังหลายเว้ยเบียร์
เอาคลิปนี้ขอตัวนี้ก็นอกพี่น้องเนาะ
หกแก้ว
โอ้ย
ห้า
เอาขอเอาเมื่อก็เลยมือจะกินไหม
ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม
อืม